ກິນເຂົ້າເຂົ້າໄປແລ້ວກໍເຊົາເຈັບບໍ?
ທັກທາຍສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆ ມື້ນີ້ກະຈະໄປເມືອງໄດ້ ມື້ນີ້ເຮົາຕ້ອງເມືອງເຍີ ມື້ນີ້ພາລຸງເພິ່ນໄປເມືອງໄປກວດ ເພາະວ່າເພິ່ນເຈັບ ເຈັບຄັບທ້ອງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໄປກວດຄລີນິກອັນບ້ານນາປອດເມື່ອວານນີ້ ເພິ່ນວ່າໄມ້ຂະຫຼັງເປີນ ທໍ່ສົ່ງໄມ້ຂະຫຼັງເປີນ ກະເຮົາມີແນ່ໃຈ ເພິ່ນເລີຍເຮົາຈະໄປກວດບ່ອນເຍີໆ ແລ້ວກະຖົງບີຕຶງແນ່ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ອອກເປັນຕາຢ້ານນະ ເຮົາກໍເລີຍໄປໃຫ້ມັນແນ່ໃຈ ໄປໄກ ໄກກວ່ານີ້ອີກ ໄປແບບໂຮງໝໍເຍີໆ ພຸ້ນນະ ລົດສອງແຖວພາ ນ້ອງກິບຢູ່ນຳແມ່ເດີ ຢູ່ນຳແມ່ເດີ
ແມ່ບໍ່ໄດ້ໄປໃດ
ພ້າວແນ່
ໄປ
ອີພໍ່ ອີພໍ່
ເປັນຄັນໃໝ່ແລ້ວເນາະ.
ໄມ້ເພິ່ນນະ ໄມ້ຍ່າງ ໄມ້ຍ່າງ ໄມ້ຫ້າວ.
ໂອ້ຍ ແມ່ກວັກມືເອົາພໍນະ.
ພາລຸງໄປກວດກ່ອນ ພາລຸງໄປກວດກ່ອນ.
ໄປເບິ່ງຊື່ລະ.
ກິບໃຫ້ຈະໄປນຳ.
ມານັ່ງພີ້ແມ່ ບ່າວພັນ ບໍ່ນັ່ງບໍ່?
ເອົາລະ ມັນຍັງໜຸ່ມກ່ອນເລີຍ.
ເຂົາມາ
ໄປບ່າວພັນນີ້
ໄປສະຫວັນ ຕະໂກດເຈັບທ້ອງ.
ເອົາໄປແລ້ວບໍ່ ฉัນໂມໂຄນັ້ນ.
ໂອ້ ໄດ້ ນີ້ເອົາ ฉัນໂມໂຄໄດ້.
ເອົາ ເອົາໄປ
ໄປຫ້ອງນອນ ໄປເອົາເພິ່ນນະ. ເອົ້າ ແມ່ຈະໄປສະຫວັນ ໃຜຊິຢູ່ນຳເອີຍ ເອີຍ ຢູ່ຜູ້ດຽວຈະໄປໝົດ ໃຜກໍບໍ່ຢູ່ ໃຜກໍບໍ່ຢູ່ ກະຢ່າບໍ່ໄປຢູ່ ພາສາເລື່ອງໃຜບໍ່ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ລູກເນາະ.
ຕອນນີ້ຫາກໍອອກບ້ານໃຫຍ່.
ມັນຍັງບໍ່ໄດ້.
ຍອດ.
เยี่ยมแล้ว หมดแล้วพุ่น หนังตั้งกลางมันอ่อนนุ่ยๆ คน อันนี้ก็ได้หวานนะ เออ มันยังมีเจอตัวนี้
นะ นี่ซ่อนเท่านี้บ่
บ่ บ่ อยู่มันนะ ระวังแต่บนเยี่ยมน้ำ
ไปเยี่ยมก็เห็นอยู่จริงๆ
ไปใช่ ไปใช่เหรอ เรื่องว่า
ไปบ้านแก่น
นี่ไง มาเพ่ นั่งนี่ถึงไม่มีน้ำเลย
ไป อ้อยบัดนี้
อ้าว นั่งได้เจ้าละ ลงแล้วแหละ
เออ ทำรถใหญ่นี่ทำแล้ว
ทำได้
ทำบ่
ข้างในมันก็ได้ ข้างในมันก็นั่งสบาย ไป ไป น้องเนยตั้งแต่ยังน้อย น้องเนย น้องนิว เคยเฮ็ดเบอร์แสน แล้วก็เบอร์ 50 แล้วก็เบอร์ 20 เบอร์ 10 เอาตัวใดไอ้ลอย อร่อยแล้ว
อยู่เนาะ ว่ามาแล้วก็นอนเม็ดชักยาดองว่าก็อยู่โหปานนั้น ไปชักยาพอแต่เนอมาแล้วก็นอน พ่อก็ว่าไปนอนที่ดินเนี่ยพ่อ
ลูกโตใจแล้ว
มาแล้ว
เอาไปเห็นทิ่มทิ่มเดี๋ยวเลย ที่รถจะทิ่มชมมัน
มาแล้วก็บอกกันเขาต่ำตุ้ม
โอ้โห มันสูง มันต่ำกว่านั้น
มันแห้ง มันแห้งแล้ว
ลิ้นสีนั้นน่ะ พอน่ะ
กันก็บอกแล้ว ว่านั้นเฮ็ดอันโป๊ะนั่งเลย ว่าได้คนไล่ก็เอาเก้าละ
ห้าก็ลายอยู่นะ เงินไป
ไม่ใช่ตีพ่อแม่เพื่อนเพื่อนนะกูมาตายใช่นะลูก
ไป
บางทีเขาไม่รอไม่เล่นมาเอาก็มีโต ว่ามันเอา ลุงไปดอกนี่เราจะได้อะไรแค่ โอ้มันก็ไปเดี๋ยว
โอ้โหไปเลยช้างแปดแค่นี้แล้ว เมื่อวานนี้เลย วานนี้
โอ้ยเมื่อบ้านเลยกันมาก
รักที่บ้าน เป็นผ้านั้น เครื่องคันเดียว
แต่แล้วก็ไอมาหอม
เอามาผ้า
ก็เอามาคนเกยนะ
นะ
กินแล้ว
เพื่อไปเจอ นี่ก็บอก เนี่ยนะจ๊ะ
มันบ่นุ่งได้หูกันได้ลุงคนเอาโซ่คนละส่งเลยแต่ว่าบ่ยอมนุ่งแล้วส่งวันนี้ใจว่า วัดมาเป็นเลิศมักที่โบที่
เปิดที่ สมัย
ไม่ของเขาว่า
นับโชคเก็บเงินปีใหม่เยอะเหมือนกัน แล้วเก็บเงินเข้าไป
มาเพลงเราแล้วมันโอ้ยยอมไม่ได้
ห้องอยู่กับแม่
เอาไปหามา เด็กต้องมาขี่ เด็กน้อยแต่งไม่กี่คน โตแล้วก็พาพี่ฟ้าก็ไม่ได้เอาลง เขาก็มีการเป็น
ข้าก็จะเฮากุดจาน
จะโตเนี่ยครับ นี่ข้างในนี่เลย ที่พัด ที่โตนี่อยู่ด้านนี้
น้ำก็ฮ้อนน้องเห็น
คนละเก้าหรอ โทรหาแฟน เลยก็ไม่มี
เอาตลาดน้องเห็น ตลาดน้องเห็น
หมูมีประเดกเอาซื้อตัวพ่อในตัวพันบาทก็มี ตัวคนยาวนั่นแหละ พ่อเนาะ เอาของพ่อมาแล้ววันนี้นุ่ง ตายป้าจะซื้อทำไห้ เห็นอยู่ตู้หันเต็มเออเต็มบ่ยังเหรอเอามาหัวตะดองนุ่งไม่แง่มาแต่งขยันพ่อเต็งหัก
แล้วก็เยอะๆนะ ความเยอะขนาดนั้น
ไปต่อบัดนี้ แวะน้องเห็นหน่อยนึง
ตาย
ไปยังไง
ป้าก็จะตะโกนไป ไปทำ
ต้องมีสติ๊กบ่ สติ๊กมันบ่ เอามา สติ๊กกระจกแล้ว
ป้ารีบไปนะ ป้ายิงก็แห้งอีกก็แห้งอีก ว่ารีบโลด
เราโอ้โห มาเป็นช่างพยาบาล ได้แล้ว
โอ้ กูเพี้ยจะเข้าจะพลาดตลอด โดยมีตีนก็มี
มาอย่างเด้อ
เขาโลกเรา
มีใครมาเด้อ สองคนเด้อ บอกเป็ดไม่เป็ด
ก็จะเฮาเซโน ก็ฮอดเซโน ตลาดเซโน
เอ๊ะ เข้าไปกันเลย เออ บ่อยู่ตรงที่ร้านนี่บ่ เอ๊ะ อยู่ได้ มัดหม้อพันมันเนาะ แล้วที่จะแข้งไปแข้ง
ตอนนี้ฮะก็ยอดสวรรค์
มันบ่ที่เจ้าก็จะแพง บ่ที่เจ้าก็
ตอนนอกก็ช่องนี่บ่ ช่องมาก็ได้ ยังทักยังหมดอะ
เออ วิดวงเวียนนี่ก็ฮอดแล้ว เอ้ฮอดห้องหมอละ เดี๋ยวลงแล้วบัดนี้ได้
นี่
เออนี่แหละ
นี่หมอนะ หมอ ถามว่าได้เพิ่มมันรถ
เออ
ไปไป
เออให้เขา
เอาหมอก่อน ตอนนี้นั่งทานะ ตอนนี้รอคิว โกดดันความดันแล้วล่ะ เดี๋ยวทาเพิ่นเดิน
แล้วเนี่ยแห้งหรอกคน
เดี๋ยวให้ตรวจไทยนักไทยเบาปกติบ่
ยาปกติ
ปกติ
เอื้อมบ่
มีเอื้อมบ่
ฮะ
เอื้อมฮ้อนเอื้อม
แบบเอื้อมเออขึ้นมาเอื้อม
เออเออ เออดูตัวดู
ออกฮ้อนบ่
ธรรมดา
ธรรมดามีแต่เจ็บจุกกินเข้าไปเจ็บบ่
ช่วงลายมันกินข้าวไปถ้ามันเศร้านะ
Đau lúc nào đau.
กิ นข้าวเข้าไปแล้วก็เซาเจ็บบ่
บางครั้งเจ็บเศร้าไม่เศร้าแห้งแท้ดอกเศร้า
ตอนนี้ทาเผื่อทาเอโก้วันนี้เนาะ
วันนี้กดเลือดกดคำแค่คำ
โก้ เมื่อกี้เจาะเลือดเมื่อกี้นี่ทาย
อีแต่งครั้งนี้เลย
เอโก้
โอ้ยไม่ได้กินเลยสิ
โกดเลือดก็เป็นเอาห้องวิเคราะห์ละ
ว่าหนังมัน
นั่นก็รอ
จะนางหลังมันเจ็บหนูมันปีก
ออกมาได้โก้ ยังไปแล้วบัดนี้
จับ
โกดเลือด หาก็ได้สามอย่าง ยังรอผลบัดนี้
มันแล้วมันรอบ
รอผลถ้าฟังผล อ๋อแย่ใครอยู่แย่ดีกว่า
หากที่ออกอีกแล้วอดเอาได้หรอ เอาไว้เนี่ยบางข้อลำคอ
หาก็ได้ หาก็โกดไปได้สามอย่าง
นี่ เนี่ยข้อลำคอ
สามอย่าง ยังแย่กระเพาะลำไส้ ยังขั้นตอนสุดท้าย
เขาโกดจ่ายแล้วเรื่องเขาโกด
ค่าโกดจ่ายนะ
1,100,000
1,100,000
1,197,000
ค่าโกดโลมดขยายต่างหากยัง
เอออย่ามันไปแล้ว
ขยายต่างหาก หากะเอาโกดขั้นตอนสุดท้ายก็เราฟังผลนะจ๊ะ ต้องทาหมอมา โกดอัน กระเพาะก็ได้ งอมละ ไปทาฟังผลในบัดนี้ได้ หากินข้าวมานี่ เรียบร้อยพี่น้องโกดแล้วเรียบร้อย ยาลายขนาด
โอ้คนละ
ยาทุกอย่างหนึ่ง <laughs> โกดแล้วล่ะ ไปหาท่ารถโดยสารบัดนี้หากินข้าวก่อน
เอาด้วยที่นั่นใช่ไหม
ฮะ
เจ้าตลาดก่อน
จะเลยถามเขานี่แหละสรุปก็คืออาการกะ วัตถุพิษไปโกดเพิ่นไปโกดผู้เดียวอยู่คลินิกเพิ่นว่า บ้านทงบีตึง ตกใจเฮาก็เลยมาพี่น้อง มาพี่
แพทย์เนาะ
ผัดปรากฏปกติหมดจะเจอพี่น้องเลยพิษอย่างเดียวคือกระเพาะ <laughs> กระเพาะลำไส้ กินข้าวมีตรงเวลา <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะ
5,000
ยาล้านป่ายล้าน5,000
1,200 เขาพูด1,100,000
ก็ดีใจแล้วครับไม่ได้เป็นเบอร์ท้องกระเพาะอาหารนะกินข้าวตรงเวลาบัดนี้ <laughs> ตอนเช้ามีค่อยมากินไปเท่าหน้าเลย ไปหากินข้าวเฮาบัดนี้ โอ้ยใครละบ่เฮ้ย มาฮอดบอดมันสุดสิ กินยาเบิ่งนะเบิ่งอาการถ้ามันมีดีเฮาจะได้ เบิ่งอีกเท่านึง ทำมันทื่อตามพี่น้องเอานะ ไปหากินข้าวกินน้ำนั่นมัน ย่างหาบอดกินข้าวนี่ก็พอแห้งมันนี่มีตลาดอยู่แถวนี้ อันเทพัน หน้าเขาขายเนาะเขาขายเพื่อจะนะ
งั้นบ่
เฟอร์พี่เดินนะมันนั้นล่ะ ตำหุ่งล่ะ
โอ้ย
หากินข้าวก่อน
ก็เลย
เฟอร์นะกินเฟอร์แล้วก็ท่ารถมาแต่สวรรค์พวกมันนะเขาก็จะได้เมื่อรถจากแถวบ้านเฮาละ
ก็มันแล้วต้อง
โอ้เฟอร์มาได้เฟอร์โง่พี่น้องเลย ซอสมะเขือ เฟอร์ชิ้นโง่ กะปิ
กินยามีรักษา
กินก็อยู่แค่วงเวียนนี้เลย กินเฟยยาละ ย่างเลาะก่อนบัดนี้ <laughs> เพราะว่าเฮาพารถสองแถวมานี่ก็ เฮาถ้ารถสองแถวบ้านพี่เจ้ามานี่ก็ชั่วโมงหนึงเหมือนแม่นชั่วโมงปลายพวกนี้ย่างเลาะก่อน <laughs> ย่างหาตลาดก่อนพี่น้องเอ้ย ทำพี่คือที่เฮามีรถชนโตเนาะเฮาแล้วเฮาก็เมื่อโลดอันนี้ <laughs> ต้องท้าเขาอีกย่างเลาะตามวงเวียนนี่แหละ ไปทางเลิกแล้ววันนี้ หาตลาดทางเลิกข้ามแนวเลิกรถนี่
เนี่ยทางมาลายเนี่ยทางนี้
ฮะมีบ่
ไม่ได้ทางมาลายเนี่ย ทางต่อ
คนเยอะเนาะ พาพี่ได้ เบิ่งรถ รอหาตลาด <laughs> ตอนนี้พอเดียวย่างจากวงเวียนจากวงหมอ มาหาตลาด สักกิโลนี่แม่นกิโลนึงนะย่างมานี่
โง่ปิ้นโอ้ยโง่ปิ้นอยู่เนาะ
<laughs> ย่างวันนี้กิโลนึงล่ะ
โง่ปิ้น
ถ้ามีรถจะขึ้นเลยสบายเนาะ มีรถในย่างเนี่ย <laughs> ใบยาขึ้นก็ได้
ก็หมอแห้วอยู่นี่เนาะทางเส้นหมอแห้วเนาะ
เอาตลาดละเกตบอกเอิญนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาซื้อแนวกินอีกก่อนกินเฟอร์ที่นี่ยังมีอิ่มอยู่ยังเยอะอยู่ แต่ว่าก็จะไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนออกมาว่าจะได้เพิ่งย่าง
หมู
ขายเท่าไหร่นะ
ขายเศร้าขึ้นเมื่อ
ก็
สุดเศร้าสุด30
เข้าก็ไม่อยู่เข้าค่ะ
เอาบ่
ข้าวเมิด
บ่มี
โอ้ย <laughs> อยู่ระบาด
เด้อยู่เทิงนี่มี พอดีบ่
ซื้อหมูย่างก่อน
นะบ่ยากนะ แค่มันอ่อนสุด
เอาอันนี้นำเด้อ สรุปของกินเฮาซื้อมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ไปหานั่งกินอยู่ห้องไม้ได้บัดนี้นะ ว่าจะซื้อตำหุ่งตำแตงอยู่ในร้านเขาก็มีมองเฮอนัง เฮาซื้อมาก็ ไม่ได้นั่งกินอีกคือเอาพอแต่เนี้ยก็เลย ได้หูหมูกับเอ็นกับมันเผานี่นะ โอ้ยเขาเฮา กับไข่ลูกนะ นะหูหมูก็ได้ นั่งกินอยู่ห้องไม้เลยได้บาทนี่ได้เอาลงไป มาพี่น้องมา หูหมูย่าง นั่งกินอยู่ห้องไม้เลย <laughs> ขนาดเฮาในเมืองเลยนะทำกินข้าวอยู่ในป่า ห้องไม้อยู่แคมทาง ไอ้ซื้อตำห้องอยู่ในร้านเขามีมองเฮอนังเขาก็เลยไปซื้อไว้จะเฮานั่งกินอยู่หันนะ เขาแซ่บเสียเนาะ พอเย็นเข้าไปเลยเนาะ ไปกินข้าวยากันกินยานะ ยาเชื่อน้ำแน่เป็นคุณเนี่ยนะ เชื่อน้ำแน่นะ ไข่ลูกก่อนบัดนี้ โอ้ แซ่บ อืม อันนี้คือซื้อมาฝากน้องกิฟมัน พันเผาพี่น้องเอ้ย ซื้อมาฝากน้องกิฟ อ่ะ ตอนนี้ก็ข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะ ทาแต่รถมานี่ นั่งทาจะคัก จักพักนะ น่าจะเฮิงเติบแล้ว รถยังมาแต่เบิ่งส่งแล้ว แม่นบ่าย 3 พุ้นพี่จัก
จักไปเพิ่น
กันช่องคอนั่นล่ะ
ผลซอง
ช่อง
แอนโดด
กระเพาะนั่นล่ะ
ว่ากระเพาะอีพี่กระเพาะนะ ไม่กระเพาะ เอโค เอโค ที่เอโคนะ
โอ้ ตอนนั้นช่องคอนั่น ตอนนั้นกระเพาะนั่น ตอนนั้น
เอโค
นั่งท่ารถมานี่เคยฮอด 2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย รถยังไม่ทันเห็นอยู่ รถสองแถวนะ เออ สองแถวมาละ เริ่มบ่าย 3
เอาทางมันก็ยากเนี่ย ว่าเป็นประเมินมันไม่จับมันถึงละ
ไปยังไม่ยังเอา
ไปยังไม่ยัง
ไป
ไปเริ่มมาวันเริ่ม
กระเพาะ
กระเพาะบ่ แล้วหาวันข้าวแต่เช้าแต่เช้าก็ยังกินตึ้งมาไปหน้าเลยนะล่ะ
เที่ยวไปหน้าดูก็ล่ะ
โย
อ่ะ วันนี้จะได้เมื่อแล้ววันนี้นะ เดี๋ยวปิดคลิปลงซ้ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าพุ่นละ
ถ้าโคตรร้านลุงแขก